รายการนี้คือรายการในการรับชม สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้าวเหนียวร้อนๆ นึ่งเสร็จใหม่ๆ มาใส่กระติบครับ บิ๊กๆ เลย มากินข้าวเหนียวนำกันมื้อนี้ ข้าวเหนียวใหม่ครับ ปื้ย พุ้นนะ เต็มกระติบเลย มาครับ มาครับ ได้เวลาแล้ว มาทอด นี่ ทอดปลาส้มเนาะ นู่นกะไปชิมออเดิร์ฟมาแล้ว นี่ก็จะมีหมูทอด นี่ก็จะมีผักเนาะ ผักสลิดลวก นี่กับ นี่ หั่นซอย หั่นซอยเป็นชิ้น ผักเพกาหรือผักลิ้นฟ้า แล้วก็มีถั่วฝักยาว มา จ้ำตุ้ยกันไปเลย ยามหิวยามค่ำมื้อนี้ ข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆ ปีนี้ ตุ้ยลงไปเลยนี่ ปลาส้ม ปลาส้ม ว้า เน้น เต็มปากเต็มคำกับข้าวเหนียวเนี่ย ว้า คือลืมของแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่ ปลาร้าปลาแดกบอง จัดใส่กลางลงไปเลยนี่ กระติบข้าวเหนียวเนี่ย มา โอ้ย สมหิวสมอยากเลยเนี่ย มา ปลาแดกบอง ปลาแดกถ้วยเก่ากินมื้อไหนก็แซ่บเสมอ บ่ลืม บ้า กินกับผักเนี่ย จ้ำๆ มา ตุ้ยสิ ตุ้ยสิ หมูทอด จ้ำปลาแดกบอง ปลาแดกปลาร้าบองนี่แหละ สุดยอด กินง่ายๆ บ้านๆ เอามือตุ้ยเลย บาด มักกินพริกเนาะ ติดข้าวเหนียว คุยออกมาให้เบิดเลยนี่ ปลาส้ม ปลาส้ม ว้าว สวดสวดมา จ้ำจ้ำ ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ปีนี้สุดยอด
ว่าเธอบอกความจริงฉันมา
ไร้คำบรรยายเกินความแซ่บ
เธอเองก็ชอบ เหรินชู่เหมือนกันใช่ไหม เราเป็นเพื่อนสนิทกัน คงจะไม่ บังเอิญชอบคนเดียวกันหรอกนะ
สวบไปเลยปลาส้ม
ถ้าเธอก็ชอบเขาเหมือนกัน ฉันจะยอมแพ้ก็ได้ ฉันไม่อยากแย่งผู้ชายกับเพื่อนสนิท ฉันไม่อยากชอบคนที่เพื่อนชอบ และก็จะไม่ไปแอบรักใคร ให้ตัวเองตกที่นั่งลำบากอีกแล้ว สู้ช่วยให้ เขาสมหวังดีกว่า เรา ฉันไม่ได้ชอบเหรินชูหรอก
ซาบซึ้ง อ่ะ ซาบซึ้ง สุดยอด
คุณป้าสวัสดีค่ะ หนูชื่อหลูหวันหวัน เป็นนักศึกษาปี2คณะแพทย์ของมหาลัยชิงเย่าค่ะ ยินดีที่ได้พบคุณลุงคุณป้า ขาสั่นก็เกิดจากกล้ามเนื้อทำการและกล้ามเนื้อต้านหดตัวไม่พร้อมกันค่ะ สารสื่อประสาทโดปามีนลดลง ปกติหนูไม่ได้มีนิสัยเขย่าขานะคะ คุณลุงคุณป้าอย่าถือสาเลยนะ
แม่หนูไม่ต้องตื่นเต้นหรอก เด็กที่เรียนแพทย์มีทั้งความอดทนและฉลาด เต็มใจทำงานหนักหนูยอดเยี่ยมมาก
ใช่ หวานหวานสุด ยอดมาก เธอทำขนมเป็น ตั้งชมรมโภชนาการที่มหาลัย ตอนนี้เธอฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาล อาจารย์ที่ดูแลชอบเธอมาก ชมเธออยู่ตลอด อีกอย่าง เทอมที่แล้วเธอได้คะแนนดีมาก มีความก้าวหน้ามากๆ
แม่ดูออกว่าหวานหวานน่ะสุดยอด ลูกแม่ เมื่อก่อนลูกไม่ค่อยพูดจา